สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมได้มาอยู่ที่ตลาดมิกบางใหญ่นะครับ วันนี้คนเยอะมากเลยเป็นวันอาทิตย์ วันนี้จะมาทำคลิปนะครับ เขี่ยกองประคองชีพด้วยงบ 1,000 บาทถ้วนนะครับ จะได้พระอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คือตอนนี้ทางตลาดยังไม่อนุญาตให้มีการถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับ โอกาสหน้านะครับ เมื่อโรคระบาดหายไปเดี๋ยวผมจะทำ คลิปนะครับที่มีการถ่ายวิดีโอขณะทำการซื้อขายด้วยนะครับ ส่วนวันนี้จะได้พระอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ ได้ใช้เงิน 1,000 บาทนะครับ ก็คือพอดีเป๊ะเลยในการ เดินตลาดพระ เครื่องมิกบางใหญ่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์คนค่อนข้างเยอะนะครับ คนแน่น ก็เลยได้พระมาพอสมควรนะครับ ในงบประมาณ 1,000 บาท ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ซื้อพระอื่นด้วยนะครับ โดยใช้งบประมาณส่วนอื่น แต่ 1,000 บาทที่จะทำให้เพื่อนๆดูวันนี้นะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ได้มาประมาณเกือบ 10 องค์นะครับ เป็นพระย่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ให้เพื่อนๆได้ดู รายละเอียดของแต่ละองค์กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นด้วยองค์แรกนะครับ อันนี้ก็เป็นพระสายลึกลับนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพระกิ่งขนาดย่อมๆนะครับ ขนาดไม่ใหญ่ นะครับ จากการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ย องค์นี้เขาตีเป็น กริ่งวัดปราสาทนะครับ ซึ่งวัดปราสาทสร้างกิ่งค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่ได้ข้อมูลที่แน่นอนนะครับ พอดีผมเคยซื้อแบบนี้มาแล้วขายได้อยู่ที่ประมาณ 350 นะครับ ถึง 400 บาทนะครับ แต่องค์นี้ผม ซื้อมาในราคา 200 บาทนะครับ เจ้าของเขาเปิดราคามา 500 บาทนะครับ ผมก็เลยต่อเขา เหลือ 200 บาทเขาก็ให้มานะครับ อันนี้กิ่งสวยนะครับ น่าจะก่อนปี 2510 แน่นอนนะครับ กิ่งสภาพสวย สภาพผิวยิ่งๆเลยนะครับ ตะไบหยาบอย่างเงี้ยสวยมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดพอรู้ที่ก็สามารถชี้แนะเข้ามาได้นะครับ ซึ่งองค์นี้ผมสามารถ ขายและทำกำไรได้อย่างน้อยก็ประมาณ 150 นะครับ หรือว่าถึง 200 บาทนะครับ ก็ซื้อมา 200 บาทนะครับ ขายได้ประมาณ 350 ถึงประมาณ 400 บาทไม่เกินนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมได้มาค่อนข้างบ่อย นั่นก็คือเหรียญหลวงปู่สว่างนะครับ หรือหลวงพ่อพระครูวิบูลย์วชิรธรรม เหรียญนี้เป็นเหรียญย้อมพศนะครับ พื้นที่ก็เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 200-300 บาท เหรียญนี้สวยมากนะครับ เหรียญจริงสวยมากเลย เป็นเหรียญอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ เหรียญสวยๆนะครับเป็นสร้างย้อนพศ ก็คือครบรอบปีที่18หลังจากที่หลวงพ่อสว่างหรือหลวงพ่อวิบูลย์วชิรธรรมเนี่ยท่านมรณภาพไปนะครับท่านเป็นพระค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงมากๆนะครับ ถือได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับหลวงพ่อวิบูลย์หรือว่าหลวงพ่อสว่าง แล้วก็เป็นเหรียญที่ตรงพศนั่นก็คือ วันที่1 กพ. 2537 นะครับ สภาพสวยๆก็ขายได้ที่ประมาณ 200-300 บาทนะครับ ผมก็ขายได้ประมาณ200 บาทองค์นี้ผมก็ซื้อมาแค่100เดียวนะครับ เราสามารถส่งแบบลงทะเบียนได้นะครับส่งลงทะเบียนก็18 บาทนะครับกำไรที่เราจะได้จากเหรียญนี้แน่ๆก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 บาทนะครับ สวยมากนะครับเหรียญนี้ เพื่อนๆถ้าหากเจอก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับเหรียญนี้พิธีดีแล้วก็สร้างค่อนข้างจะ เยอะนะครับ แต่สวยๆแบบนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่จะ ตัวหนังสืออาจจะมีรอย เบอร์นะครับเพราะว่าเหรียญสร้างค่อนข้างเยอะ ต่อไปนะครับต่อไป ให้ดูแหวนกันบ้างนะครับ ผมได้แหวนหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจพศนะ ก็ยังพอสวยอยู่ทั้งสองวงนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า ซึ่งคาดว่าน่าจะจากที่สืบราคามาจากเว็บนะครับก็น่าจะขายได้ ราวๆวงละประมาณ500 บาท นะครับ แหวนหลวงพ่อแช่มนะครับ เนื้ออัลปาก้าค่อนข้างสวยนะครับวงนี้ ได้มาคู่นะครับได้มาคู่400 บาทอีกวงหนึ่งก็ค่อนข้างจะสึกนะครับ สวยวงสึกวงนะครับอันนี้ผมได้มาคู่400 บาทนะครับ ซึ่งสภาพนี้ถ้าเกิดขายในเว็บยูเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ 400-500 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดสภาพสึกๆกะว่าจะขายสักประมาณ 200-300 บาทนะครับดังนั้นคู่นี้ผมได้มา400ผมน่าจะขายได้สักประมาณ600-700นะครับขั้นต่ำนะครับ 600-700นะครับ สภาพก็ยังพอดูได้อยู่นะครับวงนี้ ส่วนวงนี้ก็ยังสภาพสวยค่อนข้างจะเต็มนะครับค่อนข้างจะเต็ม น่าจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ รายการที่3อันนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจพศนะ แต่เป็นพระแท้ดูง่ายครับ ขายได้แน่นอนครับแบบนี้ ต่อไปก็เป็นพระย่อยๆนะครับเป็นพระย่อยๆพระไม่ดูที่นะครับพอดีผม เห็นว่าสวยดีก็เลยซื้อมานะครับ เนี่ยนะครับไม่รู้ที่นะเป็นพระเนื้อผง ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าด้วย พอดีซื้อมารวมๆกับเหรียญอื่นมานะครับก็คือ3องค์200 บาท ซื้อมารวมกับ3เหรียญเนี้ยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู3เหรียญเนี้ยผมซื้อมา300 บาทนะครับ ก็คือเขี่ยกองมา300 บาทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูแต่ละเหรียญอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนพระผงเนี่ยผมไม่รู้ที่ถ้าหากเพื่อนๆรู้ที่ก็สามารถบอกชี้แจงได้นะครับพอดีผมเห็นว่าสวยดีก็เลยซื้อมานะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนะครับที่ผมได้มา เหรียญหลวงพ่อสายวัดอินทารามกทมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ สร้างในปี 2515 สันนิษฐานว่านะอันนี้ผมไม่ชัวร์ข้อมูลนะ สันนิษฐานว่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับท่านร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ หลวงพ่อสายท่านเป็นเกจิค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงนะครับในยุคปี 2400 กว่าๆนะครับ ท่านมรณภาพในราวปี 2480 กว่าๆเท่าที่หาข้อมูลมานะครับหลวงปู่ทักษิณคติสรหลวงพ่อสายวัดอินทารามนั่นเอง อันนี้ถ้าเป็นสภาพสวยๆก็อยู่ที่ประมาณ200 บาทน่าจะขายได้นะครับองค์นี้ก็ได้ประมาณสัก150ก็น่าจะขายได้นะฮะ ผมเคยขายไปน่าจะประมาณ 2-3 เหรียญและเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีสายตรงคอยเก็บนะครับคอยซื้อเก็บอยู่ คาดกันว่านะครับสันนิษฐานว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ท่านร่วมพิธีปลุกเสกด้วยนะครับ อันนี้อาจสั่นนิดหนึ่งผมถ่ายในรถนะอาจจะภาพสั่นๆนิดนึง ให้เพื่อนดูไว้นะครับ เป็นแนวทาง ต่อไปอีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญจังหวัดนนทบุรีนะครับผมก็เคยซื้อแล้วขายได้เหมือนกันก็เลย ซื้อมาในราคา3องค์200 บาทนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อพินวัดลุ่มคงคาจังหวัดนนทบุรีนะครับ เท่าที่เจอก็จะมีเนื้อทองแดงนะครับก็มีเนื้อนวะขายได้ประมาณ 300-400 บาท ถ้าทองแดงก็ได้ประมาณ 100-200 บาทนะครับ3ชิ้นเนี้ยนะฮะ3ชิ้นเนี้ยผมซื้อมาในราคา3ชิ้น200 บาทนะครับ นี่3ชิ้น200 บาท ซึ่งคาดว่าน่าจะขายได้ ไม่ต่ำกว่าองค์ละ100นะครับกำไรก็ถือว่า น่าจะไม่ต่ำกว่า100 บาทนะครับ3ชิ้นนี้ โอเคสรุปนะครับโอเคลืมอีกองค์หนึ่งนะครับมีอีกองค์หนึ่ง ตอนนี้ผมใช้เงินไปแล้ว400บวก200ก็เป็น600นะครับ แล้วก็3เหรียญเมื่อกี้เนี่ยก็เป็น600แล้วก็บวกอันนี้อีก200นะครับ ก็จะเป็น800นะครับ แล้วก็บวกอันนี้101นะครับบวกนี้101ก็เป็น900นะครับ ทีนี้มาดูองค์สุดท้ายอันนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับเป็นพระที่ ผมก็เขี่ยกองมาเหมือนกันนะครับ100 บาท นั่นคือรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทนะครับซึ่งถ้าเป็นเหรียญนะ ก็น่าจะหลายๆบาทนะครับเหรียญเขาเล่นกันแพงนะครับ หลายๆพันเลยนะฮะถ้าเป็นเหรียญปีออกปีย้อนปีเนี่ย อันนี้เป็น รูปหล่อยืนนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี20สภาพค่อนข้างจะสวยนะครับยังสวยอยู่ยังมีกระไหลไฟติดผิวอยู่เลยนะครับ เนี่ยพ.ศ. 2520องค์นี้ผมได้มา100 บาทนะครับ ซึ่งก็สามารถขายได้ประมาณ300 บาทนะครับ เนี่ยประมาณ300 บาท ยังสวยๆอยู่นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายรวมให้ดูอีกทีหนึ่ง นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดออกจากถุงซิปก่อนนะครับ รวมแล้ววันนี้ใช้เงินไปสำหรับ การทำคลิปนี้นะครับก็คือ 1,000 บาทถ้วนนะครับพอดีเป๊ะ ไม่ขาดไม่เกินนะครับก็ได้พระประมาณนี้ ได้พระประมาณนี้นะครับ ได้พระมาประมาณนี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะขายได้กำไรรวมๆไม่ต่ำกว่า500 บาทนะครับ กำไรรวมๆไม่ต่ำกว่า500 บาท แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทุกเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับไว้จะทำคลิป ให้ทุกท่านได้รับชมไปอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งข้อมูลที่ผมให้วันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ แท้จริงเลยนะครับผมไม่ได้เมคไม่ได้ ปั่นข้อมูลเพื่อที่มาให้เพื่อนๆรับชมรับทราบกันนะครับอันนี้ใช้เงินจริงๆเลย 1,000 บาทซื้อได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากชอบก็ติดตามหรือว่ากด Subscribe ไว้ได้นะครับกดไลค์กดถูกใจได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ